ในระบบธรรม ครูบาอาจารย์ที่ท่านทดสอบเรา ท่านทดสอบหนัก พอได้มามอบว่าเป็นลูกศิษย์แล้วเนี่ย ท่านก็ จัดเต็ม เมื่อทดสอบหนัก นี่คำว่าทดสอบหนักนี่มันไม่ใช่หมายความว่าด่าแรงๆนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือก็มีการว่านั่นแหละก็มีประชดประชัน มี การ นะครับ เทคนิคที่ทำให้กิเลสของเราแสดงตัวขึ้น ท่านมี ทีนี้ถ้าเราฉลาดจริง เราจะไม่โกรธท่านนะ แต่เราจะเห็นว่าอ้าวมาอีกแล้ว กิเลสของกู เรื่องเดิมเลย ถ้าใคร ทันก็จะเห็นนะครับ โอ้ผมก็โดนมาเยอะ แต่ถ้า ใครไม่ทันก็กดต่อไปน้อยใจไป กูโดนอีกแล้วนะครับน้อยใจนั่นแหละทำไมต้องเป็นกูกูทำดีขนาดนี้ทำไมไม่ว่าไอ้นู่นนะครับ บางทีท่านก็ว่าหนักๆแล้วท่านก็หายไปเข้าใจว่าเราเป็นคนเก่าละนะเข้าใจว่าเราเป็นคนเก่า จะรอดแล้วนะครับอยู่กับท่านมานาน แต่ วันดีคืนดีนะครับเดือนสองเดือนท่านก็เอาเรื่องเดิมมาพูดอีก ก็โกรธท่านก็น้อยใจท่านอีก หรือหายไปตั้ง6 เดือนแล้วตั้งจะปีหนึ่งท่านก็เอาเรื่องเก่ามาพูดอีกอ๋อทำไมอาจารย์ไม่จบไม่สิ้นสักที ก็ไปมอบให้ท่านฝึกฝนตัวกับท่านแล้วพอมอบให้ท่านแล้วท่านก็ทดสอบ หน้าที่ของท่านก็คือต้องสอบเป็นครูมันต้องสอบ มันต้องสอบ ถ้าไม่สอบมันก็ไม่ทำหน้าที่ของครูไม่ผ่านใครเคยเป็นอาจารย์มหาลัยใครเป็นอาจารย์ประถมมัธยมจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันต้องสอบมันเป็นหน้าที่ของครู เข้าใจว่าเป็นคนเก่าและจะไม่โดนนะกูรอดแล้ว เอ้าคำเดิมความเดิมก็ยังกลับมาอยู่นะครับ เสียใจอีก เป็นเข้าปีที่สอง ยกคำเก่ามากระแทกเรื่องเดิมอีก คือท่านดูว่า บำเพ็ญ ตั้ง2 ปีมันตัดกิเลสอะไรได้ไหม อีกวันหนึ่งท่านก็บำเพ็ญท่านก็ว่าขึ้นมาอีกคือประชดนั่นแหละนะครับว่าลอยๆนั่นแหละสไตล์ ว่าลอยๆ ทีนี้เราก็ยิ้มเราก็หัวเราะ เราก็ยิ้มไม่ใช่ยิ้มแบบหัวเราะแบบสุภาพนั่นหัวเราะงี้น้อยๆนั่นนะ ท่านก็ว่า ท่านก็พูดขึ้นมาว่า ยิ้มยิ้มทำไม โยมยิ้มทำไม ก็เลยมองตาท่านแบบมองตาท่านแบบเราอารมณ์ดีสุดๆนะ แบบขำอ่ะแบบไม่ใช่คนที่น้อยใจหรืองอนอะไรอีกแล้วนะเป็นมองขำแล้วก็มองท่านแล้วก็บอกท่านว่า ผมว่าแหละครับว่าผมสิถูกด่า <laughs> ผมสิถูกด่ามาแต่บานแหละครับ มันท่านก็หัวเราะเพื่อก็หัวเราะขึ้นมาแล้วท่านก็ยิ้มแล้วก็เคี้ยวหมากต่อเสร็จนานไปท่านก็บอกว่าพระท่านก็ไปคุยกับพระองค์อื่นแล้วก็บอกว่า ผ่านนะกว่าจะผ่านก็2 ปีนะแต่ท่านไม่บอกเราตรงๆนะครับ คือวันที่ผ่านก็คือวันที่ หัวเราะแล้วก็มองตาท่านว่า กูว่าแล้วกูสิโดน <laughs> เรื่องเก่า เรื่องเก่า ผมมาแล้วครับผมสิโดนเรื่องเก่า ผมมาแล้วผมมาแต่บานแล้วผมสิโดนขนาดสึกไปตั้งนานแล้วนะผมมาแต่บานแล้วผมสิโดน ท่านก็ยิ้มนะท่านก็มองตาเราท่านก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อมาท่านก็ไปพูดผ่านท่านว่า ท่านจะไปพูดกับเรานะครับ นั่นแหละนะครับ นั่นคือลีลาการสอนของครูบาอาจารย์ ทดสอบจนกว่าจะผ่านนั่นแหละนะครับ งั้นดีโชคดีแล้วนะมีคนมาทดสอบ แต่ถ้าใครไม่มีครูบาอาจารย์ ก็ไปบำเพ็ญมันเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าไปนะครับก็อนุโมทนาด้วย แต่ก็ขอแสดงความเสียใจและก็ความห่วงใยไว้ว่าคุณจะต้องทุกข์อีกยาวนานมาก นะครับแล้วก็ลองอย่างบารมีตัวเองดูด้วยเราจะไปบำเพ็ญเองโดยไม่มีใครมาบอกนั้น พร้อมขนาดไหนนะครับพร้อมขนาดไหน บางทีก็เป็นโชคดีนะที่มีครูดีเพราะการมีครูที่ห่วงใยมีครูที่สนใจ มันเป็นบุญนะครับเพราะว่าการได้ครูดีเป็นมงคลชีวิต เป็นมงคลเลยนะครับเป็นบุญเก่าที่เคยทำมาไว้ ตัวกิเลสมันอยู่กับเรานะมันอยู่กับเรานานมากนะครับ เราเข้าใจว่าเราแก้มันได้จริงๆเราข่มมันไว้ด้วยคำว่าวิมุตติ คำว่าวิมุตติทางกวิมุตติซึ่งเป็นแค่หินทับหญ้า หินทับหญ้ายังไงหนึ่งเราข่มมันด้วยอำนาจฌานอำนาจสมาธิสอง เราไปเสพวิเวกอยู่เราไปอยู่ในที่ที่เราไม่มีโอกาสได้ผิดศีลนะ ไปบวชอย่างเงี้ยมันจะไปผิดศีลได้ยังไงมันจะไป ยุ่งกับลูกเมียใคร ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ทดสอบของจริงสักทีหลวงพ่อฤาษีท่านก็เลยบอกว่า ตอนที่ได้รู้ว่าการปฏิบัติของตนเองนั้นน่ะได้มรรคได้ผลจริงหรือไม่นั้นน่ะคือ ทำให้กิเลสของตัวเองลดลงจริงหรือไม่เนี่ยมันต้องมาเผชิญหน้ากับคน ต้องมาอยู่ในสังคมจริงๆ ต้องมาเจอญาติเจอโยมเจอคนเยอะๆมันถึงจะรู้ว่าจิตมันไหวไหมนะครับ หรือแค่นอนเขื่องอยู่ด้วยการข่มมันด้วยการสำรวมบ้างด้วยกฎระเบียบวินัยบ้างก็เลยไม่กล้าทำนะครับด้วยการไปอยู่ในที่ที่ไม่ได้เจอผู้เจอคนเจอคำบ้างนะครับ ผมเองก็ยังโดนทุกวันนี้ยังโดนอยู่นะ ขนาด มาทำหน้าที่เป็นอาจารย์น้อยๆของผู้คนในระดับหนึ่งเนี่ย จบด็อกเตอร์ด้วยทั้งโลกเนี่ยก็ยังโดนว่าในทั้งในเรื่องของการทำงานในที่ทำงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยก็โดนนะครับก็มีครูบาอาจารย์ของผมเหมือนกัน คือถ้าฝากตัวกันตรงๆแล้วนะโดนทุกคนแหละนะครับแต่ถ้าฝากตัวกันอ้อมๆมันก็ไม่พูดหรอกนะครับ ก็คบห่างๆนะครับมันไม่ได้เป็น อยู่ในระบบที่ต้องมาดูแลอะไรกันมากก็คบห่างก็คือก็คบห่างก็สอนห่างแค่นั้น โดนนะครับ ในงานตัวเองก็ยังทำผิดพลาดในงานโลกก็โอ้ สอนท่านว่าให้ท่านเตือนท่านอะไรก็นะครับผู้ใหญ่ก็รับฟังท่านในส่วนที่ถูก เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ว่าทุกอย่างในงานทั้งหลายก็เกิดขึ้นด้วยประสบการณ์ไม่ได้ทำถูกได้ทุกเรื่องนะ ไม่ได้ทำถูกได้ทุกเรื่องเพราะว่าแต่ละอย่าง เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีเจ้าของธุรกิจเจ้าของหนึ่งที่ผมเป็น ที่ปรึกษาให้เขาเลิกไปแล้วแล้วก็เขาก็ขอคำปรึกษาอีก คนอะไรเนี่ยเขา ลูกน้องเขาออกไปทำธุรกิจแข่ง กับเขาแบบ ตรงกันข้ามกันเลยเนี่ยนะครับ เขาก็ ถาม <laughs> ก็บอกให้ขอบคุณนะครับให้ขอบคุณ3 ครั้งกัน อุทาหรณ์สอนแล้วก็เอามาใช้ในการ ปรับตอนรีคูดคนตอนอะไรของเราเข้านะครับดีเราได้เห็นคุณธรรมคนได้อะไร แต่ของพวกนี้มันจะเกิดขึ้นก็เป็นต้องมีประสบการณ์ต้องมีอุทาหรณ์แบบนี้เกิดขึ้นต้องขอบคุณอุทาหรณ์บ้างนะครับ เจอตั้งแต่อายุน้อยๆมันดีกว่าตอนไปเจอตอนแก่ตอนเฒ่า งั้นการมีครูมีโค้ชเป็นมงคลนะครับมีครูมีโค้ชที่ห่วงเราเนี่ยที่เขายังดูเราตลอดเนี่ยเขาเป็นมงคล นะครับ เบื้องบนท่านก็ดูเราตลอดนะแต่การคอนเน็กการติดต่อกับพวกเราเนี่ยมันไม่ได้ติดต่อกันได้ง่ายนะครับ ที่พูดอยู่นี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าติดต่อกับข้างบนได้ทุกครั้งนะครับ ไอ้ต้องชอบขอบคุณบ่อยๆนะครับมนุษย์ก็ดูแลมนุษย์กันนี่แหละในภูมิมนุษย์ก็ครูบาอาจารย์มนุษย์เนี่ยเราเรียนความรู้ก็เรียนจากครูประถมมัธยมนั่นแหละ ที่เป็นมนุษย์นี่แหละเราก็ไม่ได้ไปเรียนจากที่ไหนหรอกถ้าเราเรียนด้วยความไม่เคารพกับครูมนุษย์เนี่ยเราไม่ไปเคารพกับสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งนั้นนะครับ อันนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็นโดยที่ สิ่งที่มองเห็นได้จับต้องได้เนี่ยเราไม่ได้ไม่ให้ความเคารพนะครับมันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันเลย เพราะสิ่งที่ง่ายคุณยังไม่ได้นี้แล้วคุณจะไปจับต้องสิ่งที่ยากแล้วคุณบอกเคารพนั่นน่ะมันไม่ได้มันได้แต่ปาก นะครับ มันไม่ถึงขั้นศรัทธาไม่หวั่นไหวด้วยปัญญานะ ศรัทธาไม่หวั่นไหวด้วยปัญญาเนี่ยใครมาเขี่ยก็เขี่ยไม่ออกนะครับ เขี่ยก็เขี่ยไม่ออก นะ